สวัสดีค่ะ วันนี้ชีลองฟาร์มพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ช่วงเช้าทางชีลองก็จะปล่อยไปเลี้ยงนะคะ เพราะตอนนี้เรามีพื้นที่เลี้ยงเยอะนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เจ้าของผู้ชายขี้เกียจไปเลี้ยงนะคะ เพราะว่า ตอนนี้กฐินพอหาได้นะคะ เขาก็ไปตัดกฐินนะคะ มาให้แพะแกะนะคะ ช่วงเย็นๆก็จะเป็นตัดกฐินมาให้แพะแกะแทะเล็มนะคะ ตอนกลางคืนถ้าใครหิวตัวไหนหิวก็จะมาเล็มนะคะ หลังจากที่เล็มหญ้าไปแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะพาท่านผู้ชมมาชมเรื่อง การป้องกันยุงของแต่ละฟาร์มแต่ละคอกนะคะ ว่าทำกันอย่างไรบ้าง ก็ขอให้คอมเมนต์หรือว่าบอกด้วยนะคะ ว่าถูกผิดประการใดเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเรา ยุงเยอะมากๆนะคะ เราก็ จะมีวิธีของเรานะคะ ก็จะมี นี่นะคะ เราก็จะก่อกองไฟไว้ ก่อกองไฟนะคะ ตอนนี้บรรยากาศจะจะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากที่เราก่อกองไฟนี้ อันนี้เราจะเป็น ก่อกองไฟเพื่อไล่ยุงนะคะ หลังจากที่เราก่อกองไฟประมาณนี้นะคะ ถ้าไฟเรามันติดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่ไฟติดแล้ว เราก็ จะมีเอา ขี้แพะเนี่ยค่ะ หรือว่าอุจจาระแพะนี่นะคะ ไม่ใช่ว่าพูดไม่ไม่สุภาพนะคะ แต่ว่าเราพูดกันแบบบ้านๆนะคะ ก็จะเป็นขี้แพะนะคะ แล้วก็จะทำการตักขี้แพะนะคะ ถมนะคะ ตักขี้แพะแล้วมันจะเกิดควันนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีควันนะคะ อย่าอย่าถมเยอะนะคะ เดี๋ยวไฟมันดับ เราก็ค่อยๆดูนะคะนี่ค่ะ มันก็จะเป็นควันประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่เอามุ้งลงมุ้งมุ้งเรานี่หลายปีแล้วนะคะ คือป้องกันอะไรไม่ได้นะคะ ป้องกันยุงอะไรไม่ได้เลย เป็นการขังยุงกินแพะนะคะ เราก็เลยไม่เอาลง ที่เราเอาลงนี้เมื่อสองสามวันก่อนมันอากาศเย็นนะคะ มีลมเย็นนะคะ เนี่ยเราจะก่อไว้แบบนี้นะคะ บางครั้งลมมันก็จะพัดเข้าไปใต้คอกนะคะ บางครั้งก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ ก็จะบางครั้งก็ปลิวไปคอกนี้นะคะ แต่ แพะก็จะมานอนไม่เยอะนะคะ เป็นบางตัว แต่ส่วนมากเขาจะอยู่ที่คอกนี้นะคะ คอกประจำของเขา แล้วเราก็จะมียากันยุงหลายอย่างนะคะ หลากหลายอย่างนะคะ ที่เราใช้ แต่วันนี้เราจะ ใช้ไฟนะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้ามาดูถ้ามันยุงเยอะนะคะ เราก็จะจุดยากันยุงนะคะ ก็จะมียากันยุงนะคะ แบบขดนี้นะคะ เนี่ยแบบขดนี้มันจะมี มีสิบสิบอันนะคะ คือห้าอัน มีเนี่ยอย่างนี้มันจะเป็นสองอันนะคะ สองชิ้นกล่องหนึ่งจะมีสิบนะคะ แล้วเราก็บางครั้งเราก็จะจุดธูปด้วยนะคะธูปฆ่ายุงธูปไล่ยุงนะคะ หลากหลายอย่างนะคะว่าใครมีวิธีไหนอะไรอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ไฟเหลืองนี่เราก็ใช้นะคะมันเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะยุง อันนี้ที่เอามุ้งลงไม่ใช่อะไรนะคะลงบังลมนะคะตอนนั้นลมมันแรงนะคะแต่ไม่ได้เอาขึ้นนะคะตอนนี้ร้อนอีกแล้วนะคะ นี่นะคะแพะแกะของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แพะของเราก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็จะมีปัญหา ปัญหาก็คือเรื่องยุงนะคะตอนนี้ยุงจะเยอะมากแล้วยุงจะกิน กินบริเวณขาเขานะคะ แพะตัวไหนแข้งขาไม่ค่อยดีมันก็จะกินนะคะ เนี่ยค่ะจะกินบริเวณขาแบบนี้นะคะเยอะเลย ขาจะแบบขนร่วงๆอะค่ะ ช่วงนี้แพะแกะของเราก็จะมีการขนร่วง แล้วก็จะมีขี้เลื้อนบ้างนะคะขี้เลื้อนเราก็ถ่ายพยาธินะคะแต่ว่าเหมือนว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะคะ มันเยอะมากนะคะพวกสัตว์ดูดเลือด ก็จะมีเนี่ยค่ะก่อกองไฟก็จะมีเหลือบลิ้นลายเยอะแยะนะคะหมัดหมดก็มีนะคะตอนนี้เพราะว่าเราเลี้ยงสุนัขด้วย ก็จะมีปัญหาเรื่องหมัดด้วยวันนี้ลมเนี่ยค่ะไม่เข้าคอกนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ก่อไว้อย่างนั้นแหละค่ะยังไงก็ได้นะคะ แค่ว่า สัตว์บางตัวที่จะมากัดแพะเราจะไม่ชอบควันไฟก็จะหนีนะคะเหมือนเหมือนเราค่ะตั้งแคมป์ตั้งอะไรเราจะมีการก่อกองไฟ ยุงมันก็จะไม่ชอบควันไฟนะคะมันก็จะหนีก็จะทุเลาเบาบางไปได้นะคะ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องการป้องกันยุง นะคะป้องกันยุงให้แพะแกะของแต่ละคอกแต่ละฟาร์มนะคะว่าทำอย่างไรบ้างอันนี้ เราทำสารพัดเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นมุ้งมุ้งคนนอนนี่แหละค่ะ แพะแม่ลูกอ่อนบางตัวคลอดลูกใหม่ๆลูกมันยังเล็กมากแล้วก็จะให้นอนในมุ้งนะคะ ก็คือจะสกปรกบ้างขี้เยี่ยวใส่บ้างมันก็ธรรมชาติของเขานะคะ นี่อิ่มแล้วนะคะพ่อพันธุ์ของเรา อ้วนมากนะคะตึ๊บเลย อันนี้ลูกชายลูกสาวนี่ลูกสาวนี่ลูกชาย ประมาณนี้นะคะแพะแกะของเราแพะแกะบ้านๆคอกบ้านๆฟาร์มบ้านๆไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็เลี้ยงตามภาษาเรานะคะ ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะคะแต่ว่าอาศัยประสบการณ์ที่เคยเลี้ยงตอนแรกก็เลี้ยงใหม่ๆก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องยุงนะคะค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระอย่างไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ